เจอกันวันฝนตกนะคะ เราจะมายำหมูยอดีหรือว่าเฮาสิมาทอดดีนะคะ คอยเบิ่งในตอนต่อไปนะคะ พี่น้องอยากอีหยังคะ อยากยำหรืออยากทอดคะ เราทอดแล้วนะคะ เรารอให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ฝนก็ตกมืดมื้อเด้อค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงกันไหม พวกเราจะผัดกะเพรานะคะ ฝนฟ้าอากาศหยุดลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนฟ้าอากาศได้หยุดแล้วนะคะ ผัดกะเพรานะคะ แดงเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะคะ เราปรุงแล้วนะคะ มีซอสหอยแล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะคะ น้ำตาลแล้วก็ฝาเขียวเติมไปนะคะ เอาแต่พอดีนะคะ ระวังเค็ม <laughs> เฮาบ่มักออกรสเค็มนะคะ เราใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ปรุงอาหารเราก็ตามรสชาติที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ถ้าเราคิดว่าแซ่บเราก็ปรุงนะคะ บ่แซ่บเราก็ปรุงเพิ่มนะคะ ไม่มีสูตรเนาะค่ะเนาะ พริกเท่านั้นเกลือเท่านี้ไม่มีนะคะ <laughs> นะคะ ซิมเบิ่งไม่อร่อยก็ปรุงเพิ่มนะคะ ผัดกะเพรานะคะ แต่กะเพรามักผักนั่นเองนะคะ ก็เลยใส่กะหล่ำไปนะคะ เฮานี่มักข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ <laughs> บางคนเพิ่นก็สิมักข้าวสวยร้อนๆนะคะ แต่เฮามักข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ <laughs> ปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าผักเราจะเละนะคะ มาเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงเด้อค่ะ เสียงฝนนะคะ ย้อยปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ ฝนตกหมดมื้อเลยเด้อค่ะ ตกบัดแฮงบัดค่อยนะคะ เนาะ